สวัสดียามเช้าค่ะ แดดแจ่มแจ้งเลยค่ะ พี่น้อง ข้างหลังก็จะเป็นสวนมันสำปะหลังนะคะ หน้าบ่ทันล้างเด้นี่ สดแฮงบ่ <laughs> ของแท้ ของแท้แท้ว่า ออกมานามันก็ต้องถ่ายคลิป เพราะว่าบรรยากาศมันได้ เริ่มปลูกผักสีดาได้หกต้นนะคะ ฝั่งนี้ ปลูกลำไย ปลูกมะไฟ ก็เลยว่าจะรดน้ำเขาซะหน่อย เพราะว่าเหมือนอากาศที่ผ่านมา 3-4 มื้อมันนี่ อันนั้นแฮงหลาย แม่ นี่ก็สิอวยมาแต่ละอย่าง หญ้าขึ้นอีกแล้ว เดี๋ยวตักน้ำก่อน น้ำบ่ได้เปิดไว้ ว่าซอยร้านขายของ ว่ามีญาติเสียอยู่ทางสุรินทร์นะคะ พี่สาวก็ได้ต้องไป ให้ขายของผู้เดียวบ่ทัน ต้องซอยกัน เมื่อวานนี้ก็เลย น้ำวันนี้ก็ยังเป็น น้ำพุ่งลงนี่บ่ ที่เป็นชุ่มๆ ก็จะว่ากะชุ่ม เพราะว่ากะหดน้ำไว้ตลอดเลย แต่ว่าใบเป็นต้นมะไฟ บักม่วงที่ปลูกไว้แต่ก่อนนะคะ อันนี้บ่ได้อยู่ในสวนนำหมู่ก็เลยเป็น เพิ่นบ่ทันได้กินหน่วยดอก เพิ่นบ่ค่อยรอด จากแมลง โอ้ เหมือนก้อนขี้ไถ หยอดน้ำไว้ ที่จริงมันก็บ่ได้นั่นนะ บ่ได้แห้ง หญ้าเริ่มเกิดอีกแล้ว เกิดดีครับ แห้งค่ะพี่น้อง เพราะแต่ว่าช่วงเช้าสิไคแน่อยู่ สิมีลมนะคะ มันปลูกรอบที่สอง ก็บ่ค่อยรอดปานใด เพราะว่าปลูกมาแล้วก็ซบแล้งก็ตาย ดูซิว่าเขาจะรอดเท่าไหร่ ว่าส่ำใดก็เฮ็ดเอาส่ำนั้นค่ะเพราะว่าต้นทุนเบิดไปหลายกับการปลูกมันสำปะหลัง มาดูสิ่งที่เราปลูกไว้ คือไผ่แถวที่สองเริ่มแตกตา เริ่มซื่นขึ้นมาแล้ว แถวแรกก็ต้องห่วงค่ะรอดแล้ว นี่อันนี้แตกตาแล้วนิมิตหมายที่ดีน้องก็พร้อม อันนี้คือมะเขือที่เราปลูก เล็กๆเราต้องมาเอาเราจะมาถอนหญ้าออกให้เขาแล้วล่ะ หญ้าเขาปลูกใส่น้ำหยดนะคะเมื่อวานนี่มาเปิดไว้ ไผ่นี่ก็จะมีขุดเหงามาปลูก น้องโตเร็วมากเลย แตกตาได้เร็วมาก เก่งจริงๆ แถวแรกนะคะเนี่ย ต้นแรกแหกหมาน ต้องมาเอาหญ้าออกให้บะเขือที่ปลูกไว้เด้ ปลูกใส่หญ้ามื้อนั้น ต้องค่อยๆเอาเสียม เก้าอี้มานั่งเอาเสียม ถากออก เริ่มแตกตาแตกใบแล้วนะคะสำหรับแถวแรก ไผ่ แล้วก็ตามมาด้วยแถวที่สอง ต้องสั่งอันนั้นได้ Shopee คือยังบ่มาจักเที่ยสั่งตัวต่อสายอ่ะนี่แหม สายน้ำหยด นี่ค่ะ นี่ถ้าอายุเขาได้พอดีนี่เขาพอลงดินเขาก็จะแตกเลย ไม่กี่วัน อันนี้เงาสั้นๆนะคะ ว่ามันอยู่นอกๆเอาง่าย การขุดเหงาไผ่ก็บ่เป็นเรื่องง่ายนะคะ ต้องใช้ขวานฟันเอา เป็นงานหนักอันนึงคือกัน เพราะว่าซั่วสิได้ มะเขือก็บ่เหี่ยวค่ะ ซื่นดี สดชื่นแจ่มใสอยู่ แต่ว่าต้องเอาหญ้าในแถวแรก หญ้าเกิดเร็วมาก ได้ต้นยางมาน่าจะปลูกเลาะแดน ถือว่าโอเคอยู่สำหรับมะเขือนะคะ รอดรอด ไผ่ก็เริ่มแตกตาแตกใบ สิ่งที่ต้องทำใจคือมันสำปะหลัง บักม่วงก็สิไปหาวิธีศึกษาเอา เฮ็ดให้เพิ่นออกนอกฤดู สิ่งที่ต้องทำใจคือมันสำปะหลัง โอ้ มื้อนี้เก็บหอย เมื่อวานเก็บหอยเชอรี่แช่ไว้ว่าสิมาเอาหอยเด้นี่ สิเก็บผักพร้อม สิมีแนวป่นบ่ พี่สาวก็บ่อยู่ มีปลาทูป่น เกิดมาแล้วก็ตาย บ่ฮู้ว่าสาเหตุอิหยัง เพราะว่าเป็นนำแล้งคักบ่ คือจั่งใด ตายนะ โอ้ จะได้กินบักแตงโมแล้วบัดนี้พี่น้อง มันจะได้ปลูกบักแตงโมนี่บ่ในป่ามัน พอได้ปลูกอีหลีก็สิเป็นทรงนี้บ่ ปล่อยไว้นะคะ เพิ่นเกิดมาเอง ปล่อยไว้ เลยหน่วยบักใหญ่เลย มีหน่วยเดียวหั่นล่ะ เกิดมาก็เป็นหยงๆ หยอๆ แล้วก็เป็นมดเป็นตลอด เบิ่งผลงานเจ้าของ ฉีดยาไว้ หรือว่ามันเป็นนำฤทธิ์ยาหรือว่า เดี๋ยวมาถากหญ้าออกในส่วนที่มัน ค่อยๆ ถากไปบ่ นี่บ่ ยาดูดซึม แต่ว่าเขาก็ไม่เป็นอะไร ส่วนที่เราฉีดมันไม่เป็นอะไร หญ้าก็เหลืองลง นี่บ่ แลงนี้น่ะสิมาถากได้จักหม่องที่มันหกคักๆนะคะ ถากลงจักหน่อย ต้องใช้แรงตัวเองค่อยๆถาก ส่วนบ่อนใดที่มันบ่ทันได้ เขาบ่ทันได้หกก็ปล่อยไว้ก่อน เพราะว่าเพื่อว่า ดูก่อนว่าเขาจะเกิดขึ้นได้ไหม เพราะว่าเป็นหยัง เกิดมาแล้วเป็นใบ ใบลวกๆ หรือเป็นเพราะฤทธิ์ยาติ หรือว่ายังบ่ได้ฉีดยาจั่งใด โอ้ย คลิปนี้จ่มได้จน 10 นาที หนักใจหลายเรื่องมัน เอาพี่น้องฟัง คนจ่ม <laughs> คลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยค่ะพี่น้อง เข้าเบิ่งให้แน่นะคะ คลิป ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ไปแล้วค่ะ เก็บผักเก็บมีก่อน เมือบ้าน ตำป่นลวกผักค่ะ ไปแล้วค่ะ